Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
ถ้าอยากได้รถสักคันที่ใช้งานได้หลากหลาย อรรถประโยชน์เยอะครบเครื่องนะครับ นี่เลยครับ Fortuner ดูนะครับกับ WB 36 garage นะครับ วันนี้มาพร้อมกับ Fortuner 3.0 TRD Sportivo รุ่นท็อปขับ 4 เลย สภาพสวยมาก ๆ เลขไมล์76,000 รถมือเดียวนะครับ กับราคาพิเศษ 799,000 บาท ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าสวยขนาดไหน ก่อนที่จะไปดูรอบคันก็มาดูห้องเครื่องกันสักนิดนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะไม่มีประวัติอุบัติเหตุหนักนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องดีเซล 3,000 นะ 171 แรงม้า เกียร์ออโต้ 5 สปีดนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองตกอยู่ประมาณ 12 โลลิตรนะครับด้วย body นะฮะถ้าเท้าหนักๆก็ต่ำกว่านั้นหน่อยนะครับผม แต่ที่สำคัญทนถึกดูแลง่ายซ่อมถูกตามสไตล์โตโยต้าครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันต่อเลยครับ ครับมาดูสภาพรอบคันกันดีกว่านะฮะได้สีดำดุๆนะครับ พร้อมชุดแต่งจากโรงงานสภาพสวยๆนะครับ มีโลโก้ TRD นะฮะ TRD เนี่ยย่อมาจาก Toyota Racing Development นะครับผมก็คือเป็นหน่วยงานที่ทำ part แข่งให้กับ Toyota นะฮะล้อเดิมโรงงานครับผมลาย TRD นะครับขอบ 18 มาพร้อมกับยาง 265 เท่ากันทั้ง 4 เส้นนะครับ ยางยังดีใช้ได้อีกนาน ด้านข้างมีสติ๊กเกอร์คาดนะครับ TRD Sportivo กันรอยมือจับอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คันนี้พร้อมใช้สวยๆนะฮะสีเนี่ยเราตีให้ได้เลย 85% บวกนะครับท้ายรถก็จะมีแบช 3.0 D4D นะครับผมแล้วก็เป็น VN Turbo เนาะ Turbo แปรผัน มีกล้องมองหลังให้นะครับ ในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านท้าย รุ่นนี้มันเป็น 7 ที่นั่งเนาะถ้าไม่ได้ใช้แถว 3 แล้วก็พับขึ้นไว้แบบนี้นะครับ ของ Toyota ส่วนใหญ่ก็จะพับขึ้นแบบนี้ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Estima หรือว่า Fortuner นี่มุมมองจากข้างหลังนะ เบาะลายคาร์บอนสวยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในรถและสตาร์ทเครื่องกันครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.
ภายในจะตกแต่งด้วยลายคาร์บอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้างเนาะพิมพ์ลายเป็นลายคาร์บอนมาดูสปอร์ตนะฮะพวงมาลัยเดินด้ายแดงนะครับสวยๆ สภาพเบาะเนียนๆนะครับผมยังไม่ฉีกขาดนะ อายุอานามพอประมาณแต่สภาพเบาะยังสวยอยู่เลยนะครับ เพราะไมล์มันน้อยแหละเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับ ครับผมก็ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเนาะกุญแจก็ยังเป็นแบบเสียบๆบิดๆนะฮะ Simple นะครับสำหรับ Toyota นี่ เสียงเครื่องยังดีนะครับ แน่นนะฮะเลขไมล์ 76,000 นะครับ สภาพโดยรวมของคันนี้ก็สภาพสวยครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction เนาะ ในส่วนของด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแว่นนะครับ ฟอนต์วิทยุเดิมโรงงาน นะมี navi ให้ด้วย นะครับเป็น touch screen นี่ navi แอร์ดิจิตอลนะครับเกียร์นะครับผมก็เป็นเกียร์ออโต้5 speed นะแล้วก็ตรงนี้ก็มีในส่วนของ ปรับโหมด 4 wheel นะครับถัดมาเบรกมือเป็นแบบดึงๆนะครับช่องเก็บของทุกอย่างสภาพโอเค สภาพสมบูรณ์นะครับ สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันครับผม มานั่งที่ที่นั่งแถวที่2แล้วนะครับผม ก็ลุกสูง172หนัก90ก็ยังนั่งได้สบายไม่อึดอัดนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ตัวใหญ่นั่งได้สบายถ้าเป็นเด็กๆก็ตรงนี้3ที่นั่งได้นะครับสบายๆนะฮะทุกอย่างสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ ช่องใส่แก้วน้ำต่างๆนะครับ โอเคมีพนักวางแขนมาให้นะฮะ ในส่วนของแถวที่3เนี่ยใช้ว่าเป็นเก้าอี้เสริมแล้วกันนะครับผู้ใหญ่ไปนั่งไม่เหมาะ เหมาะสำหรับเด็กๆเท่านั้นแล้วก็โดยสารไกลมากๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องจอดพัก นะครับคือมันมีไว้ใช้งานได้แต่เป็นใช้งานแบบบวกเพิ่มกับคำว่า7ที่นั่งเนี่ยโอเค สวยๆแบบนี้ 799,000 นะครับเดี๋ยวไปลองขับกันสักนิดนึงครับ ครับเดี๋ยวก็จะไปลองขับกันนะครับผมทัศนวิสัย สบายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถสูงเนาะ ปรับกระจกเรียบร้อยแล้วก็ไปกันนะครับเครื่องยังดีช่วงล่างแน่นนะครับผม หารถใช้งานก็เจ้านี่แหละเหมาะมาก ไปได้ทุกที่ ขึ้นเขาลงห้วยรถก็พอไปไหวนะครับกับ Fortuner เนี่ย หลักๆของมันเลยเนี่ย มันดูแลง่าย มัน service ง่ายแล้วมันก็ซ่อมถูกนะครับ แล้วเป็นรถที่พอขับไปเนี่ย ตกหลุมตกบ่อเจอแอ่งน้ำเราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ นะครับมันเป็นรถยกสูงเนาะ มันก็เลยทำช่วงล่างมารองรับอะไรแบบนี้ได้ดีมากๆนะครับ อัตราเร่งดีครับ ไม่เป็นปัญหาเร่งแซง 170 แรงม้าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะ เกียร์ออโต้ 5 speed ก็พอ speed ไม่เยอะ อาจจะไม่ได้ smooth เหมือนรุ่นใหม่ๆ แต่แน่นอนมันซ่อมง่าย นะครับ เน้นทำมาเพื่อการดูแลง่ายๆ ใช้งานยาวๆ ทนๆเลย สำหรับ Toyota นะครับ พวงมาลัย ไม่มีก็แก๊กช่วงล่างแน่นๆ เครื่องยนต์ดีๆนะครับ หารถใช้งานเนี่ยคันนี้เนี่ย คุ้มจริงๆ คุ้มสุดๆนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันว่า เจ้า Fortuner 3.0 TRD รุ่นท็อปคันนี้เนี่ย มันเหมาะกับใครบ้างครับ
ใครหารถสไตล์นี้อยู่ไม่น่าพลาดครับผมสวยๆ อย่างนี้นะครับ กับ Fortuner 3.0 TRD รุ่นท็อปนะฮะปี 14 นะ เลขไมล์แค่ 76,000 มือเดียวด้วยนะครับผมรับประกันไมล์แท้นะกับราคาพิเศษสุดๆ 799,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มอีกต่างหาก หรือจะออกรถ0บาทก็สามารถทำได้นะครับผมลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกัน คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับ turn นะครับก่อนจากกันฝากพี่ๆเพื่อนนะครับ กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมทีมงาน WB 36 garage ด้วยนะครับผม วันนี้ดูขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ